สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสอนการใช้งานนะครับเบื้องต้น ในตัวโปรแกรม Siemens Solid Edge นะครับเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ตัวที่เราจะเขียนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ทีนี้ในการใช้งานนะครับสังเกตหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์ Solid Edge นะครับก็จะหน้าตาที่แบบออกโทนเรียบๆนะครับ ในการขึ้นรูปนะครับก็สามารถที่จะดูนะครับวิดีโอสอนการใช้งานเบื้องต้นได้นะครับว่าขึ้นรูปทำเป็น part เขียนยังไงนะครับมี assembly มีทำ drawing และการวิเคราะห์นะครับ ก็นะครับในในโหมดต่างๆพวกนี้นะครับเป็นวิดีโอสอนการใช้งาน ให้เราได้ทำตามเป็น step by step นะครับ ทีนี้นะครับในการใช้งานนะครับ จากคลิปนี้เนาะก็จะเป็นการสอนแบบการใช้งานเบื้องต้นนะครับถ้าให้ดูจากตัวตัวอย่างที่จะเขียนเนี่ย ก็จะเป็นการเขียนจากระนาบนะครับจาก top ขึ้นมานะครับดึงขึ้นมานะครับเป็นตัวสล็อตตัวนี้ ดึงขึ้นมา สิบ นะครับความหนา สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาทำกันนะครับในรูปแบบเราคลิกเลือกจากตรงนี้เลยครับ อันนี้คือหน้าตาของเขานะครับเขาขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ออเดอร์เป็นโหมด default นะครับคืออันนี้อธิบายนิดนึงก็คือถ้าเป็น order เนี่ยเขาจะขึ้นจากโปรไฟล์ที่เราเขียนถ้าเป็นเป็น synchronous เนี่ย เขาจะขึ้นจาก feature ที่เราดึงขึ้นมานะครับจะมี feature ให้เราใช้งานอย่างง่ายๆเลยนะครับแต่ในที่นี้นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยผมแนะนำให้เป็นแบบออเดอร์ก่อนนะครับเพื่อที่จะสร้างความคุ้นเคยในการขึ้นรูปเพราะว่า เราที่เราเคยใช้งานกันมาก็คือเราจะขึ้นเป็นโปรไฟล์และสร้าง feature ขึ้นมานะครับดังนั้นเราก็ไปที่ continue with order จากนั้นนะครับ เรามาที่ view ก่อนอันนี้ Cube view นะครับ Cube view เนี่ยเราคลิกไปที่ home มันจะเป็นแบบ ไอ เอส โอ นะครับ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับ view ตัวนี้นะครับสอดคล้องกับ view ตัวนี้ดังนั้น เวลาสเก็ตผมก็จะสเก็ตตาม view ที่ที่ ที่เป็นตาม ที่ใน ภาพนะครับ คำสั่งที่เราจะใช้งานคือคำสั่ง sketch นะครับคำสั่ง sketch เนี่ยคือเราจะเขียนนะครับพอเรามามาชี้ปุ๊บเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะบอกเลยนะครับวิธีทำวิธีใช้งานใช้งานยังไงนะครับ ทีนี้ผมจะดูจากระนาบสามารถดูระนาบตรงนี้ได้นะครับตัวนี้ระนาบซึ่งตัวนี้จะมี top right front นะครับก็มีอยู่สามระนาบด้วยกันสามารถดูจากตรงนี้ได้ ในการขึ้นรูปนะครับ ให้ดูจากนี่ก่อนนะครับเมาส์ปุ่มกลางนี่เป็นการ zoom in นะครับหมุนเข้าหาตัวแล้วก็เป็นการ zoom in จะมีระนาบอยู่ตรงนี้นะครับเราเลือกเลยนะครับว่าจะใช้ระนาบอะไร ผมเลือกไปที่ระนาบตัวนี้นะครับพอเลือกปุ๊บเนี่ยมีคำสั่งขึ้นมาตรงนี้นะครับไป dialog box ขึ้นมานะครับผมสามารถเลือกสเก็ตจากตรงนี้ได้ หรือเรามาเลือกสเก็ตจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับคลิกอ่ะตัวนี้นะครับใช้คำสั่งนะครับในโหมดของการสเก็ตก็คือสร้างสี่เหลี่ยมเป็น by center นะครับคือพอเราคลิกจากจุด center ปุ๊บเนี่ยลากออกมาได้แหละนะครับ zoom out ออกไป ใช้คำสั่ง Smart Dimension นะครับบอกว่าจุดนี้เท่าไหร่นะครับเราบอกว่า สี่สิบ นะครับความยาวของเส้นนี้เมื่อกี้ถ้าในแบบมันคือ แปดสิบ นะครับอันนี้คือตามแบบเนาะนี่ครับตามแบบนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำเป็นเส้นโค้งนะครับตรงนี้เราก็มาที่คำสั่งตรงนี้ครับ tangent arc นะครับซึ่งตรงนี้เป็นรูปแบบนะครับในการขึ้นรูปของเส้น พอคลิกปุ๊บเนี่ยนะครับเราเอาเมาส์มาชี้ที่จุดนะครับจุดนะครับจุดปลายนะของตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลือก แต่ถ้ามันมันมาผิดด้านอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราเอาย้อนกลับมาชี้ที่เดิมนะครับเนี่ยดึงขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็เมาส์มาแตะตรงนี้ดึงเห็นไหมมันจะเข้าจะลงล็อกกันพอดีนะครับ คลิกนะครับนี่เมาส์มาแตะนะครับนี่ตัวนี้นะครับโทษทีนะครับลากขึ้นมาใหม่นะครับคลิกวางเสร็จแล้วนะครับกดโอเค เราไปใช้คำสั่งนะครับ extrude ได้เลยนะครับพอเราเลือกคำสั่ง extrude ปุ๊บเนี่ยคือจากตรงนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับพื้นที่พื้นที่ที่เราจะทำนะครับก็สามารถเลือกจากนี้ส่วนระนาบตัวนี้นะครับที่ x นะครับจะมี top top right front ตัวนี้นะครับแล้วเราต้องการปิดให้มาคลิกปิดตรงนี้ได้เลย ไม่ใช้แล้ว จากนั้นนะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเลือกพื้นที่นะครับถ้าเราต้องการยกเลิกเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะกด Control และคลิกพื้นที่ที่เราต้องการยกเลิกนะครับหรือนะครับคลิกใหม่นะครับกด Control คลิกนะครับก็เป็นการยกเลิกนะครับทีนี้ก็คลิกใหม่นะครับปล่อย Control ก็เป็นการคลิกใหม่เสร็จแล้วนะครับคลิกขวาหนึ่งทีนะครับก็เป็นการยอมรับนะครับดึงขึ้นไปข้างบนนะครับเราดูตัวเลขตัวนี้นะเราเป็นการใส่สามารถจะป้อนค่าจากตรงนี้ หรือดึงขึ้นมาปุ๊บเราพิมพ์เลยนะครับกด enter และเราคลิกที่ว่างหนึ่งทีนะครับแล้วเราคลิกที่ว่างหนึ่งที จากนั้นนะครับให้กด finish เสร็จแล้วนะครับทีนี้นะครับเราจะทำการสเก็ตตัวนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ไปที่คำสั่ง sketch เลยนะครับ ไม่ต้องออกจากคำสั่งนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องออกนะครับ ก็มาที่คำสั่ง sketch ได้เลย เลือกผิวที่เรา sketch คือเป็น ทรี ดี แล้วนะครับ สามารถที่จะเมาส์มาคลิกผิวไหนก็ได้นะครับ ก็คลิกที่ผิวนี้นะครับ เมาส์ปุ่มกลางนะครับ zoom in zoom out ต้องการ pan นะครับ pan ก็กด Shift นะครับ ค้างเมาส์ปุ่มกลางค้างเลื่อนนะครับเลื่อนก็จะเป็นการ pan นะครับ zoom in zoom out นะครับ คลิกนะครับในส่วนของคลิกขวาไม่ใช่คลิกขวาครับคลิกเมาส์ปุ่มกลางนะครับ ก็จะเป็นการหมุนนะครับเมาส์ค้างก็เป็นการหมุนหมุนวิวนะครับ จากนั้นนะครับถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้วิววิวกลับมาเป็นแบบแบบเดิมก็สามารถจะคลิกจากตรงนี้ได้นะ หรือเรามาคลิกจากตรงนี้ได้นะครับปึ๊บนะอ่านะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใช้คำสั่งสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ จากข้างล่างเลยลากขึ้นไป เราสามารถที่จะล็อกตำแหน่งนะครับจากจุด origin ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ให้มันล็อกตรงจุดศูนย์กลางกัน ก็มาใช้คำสั่งตัวนี้ครับเกี่ยวกับ relate ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ให้กับเส้นที่ หนึ่ง กับเส้นที่ สอง จุดที่ หนึ่ง กับจุดที่ สอง เราเลือกเป็นแบบ connect ก่อนนะครับ หมายถึง connect ก็คือจากจุดที่เราคือจุดศูนย์กลางของสี่เหลี่ยมนะครับกับเส้นนะครับตัวเส้น center ของตัวแกน Z นะครับ ก็คลิกปุ๊บเนี่ยจะวิ่งมา snap เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้คำสั่งในส่วนของ tangent เหมือนเดิมนะครับ ชี้เริ่มนะครับ มาแตะปุ๊บคลิกอ่าผิดทางก็เลื่อนจากตรงนี้ เลื่อนมานะครับปุ๊บไม่ใช่ตัวนี้นะครับ คลิกวางเราก็ได้แหละนะครับ จากนั้นก็ให้ขนาด dimension นะครับ จากตัวนี้มาตัวนี้นะครับ ในแบบเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ นะครับ รัศมีตัวนี้ ยี่สิบ นะครับ ถ้าให้ดูจากจากภาพนะครับ จากนั้นนะครับเรากด finish นะครับ ใช้คำสั่ง extrude นะครับ extrude พื้นที่ที่นี่แล้วก็นี่นะครับ คลิกขวาหนึ่งทีนะครับ เลื่อนไปนะครับ ดึงมาที่ที่ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้างเนื้อ auto นะครับ อันนี้มันเป็นแบบถ้ามีเนื้อขวางอยู่เนี่ย จะตัดให้ auto เลยนะครับ อันนี้เป็นคำสั่งที่ใช้งานได้ง่ายนะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะกำหนดได้นะว่าเราไม่ให้ให้เป็น auto อ่ะเราต้องการ control เองก็เลือกเป็นแบบ add ก็คือตัวนี้นะครับ เลือก add เข้ามา นะครับ add ดึงเข้ามาเนี่ย add มาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมีรูปแบบตรงนี้นะครับ ให้เราเลือก through all นะครับ ก็คือทะลุนะครับ มาถึงตัวจุดนะครับ จุดสุดท้ายนะครับ up to next ก็คือผิวแรกที่เขาเจอนะครับ ถ้าเป็น up to next ดังนั้นเราเลือกเป็นแบบ through all นะครับอ่าแต่เบื้องต้นนะครับ โทษทีนะครับ เมื่อกี้เป็นแบบเลือกแบบ through all มันก็เลยไม่ยอมนะครับอ่าก็ก็ดันไปนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ถ้าให้ให้เลือกจากตรงนี้นะครับ ผมก็เลือกใส่ไป from เอ็กซ์ สิบ นะครับ from เอ็กซ์ สิบ แล้วก็ เอ็กซ์ ทู ก็เป็นตัว Through next ก็ผิวแรกอ่ะไม่เป็นไรครับ ก็ใส่ค่าไปนะครับ ไปที่ สี่สิบ นะครับ กด enter ก่อนนะครับ กดนะครับ ก็คลิกที่ว่างหนึ่งทีนะครับ แต่ทีนี้มันเป็นการตัดเนาะบอกว่าไม่ตัดนะครับ เป็น add นะนะครับ เป็น add นะครับ กด finish จากนั้นนะครับพอเราได้เสร็จแล้วนะครับ เราออกจากคำสั่งเลยปุ๊บ cancel นะครับ สามารถจะปิดสเก็ตพวกนี้ได้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับสเก็ตปิดนะครับ ไม่ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว จากนั้นก็จะเป็นการเจาะรูนะครับ เจาะรูนะครับ ถ้าให้ดูจากตัวนี้นะครับ diameter ยี่สิบ ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ ก็เราสามารถที่จะใช้คำสั่งเจาะรูตัวนี้นะครับ hole ทำการเจาะรูพื้นที่ผิวบริเวณนี้ ขนาดรูเท่าไหร่มาเลือก property ตัวนี้นะครับ ชนิดของรูที่เจาะนะครับ ชนิดของรูที่เจาะนะครับ จะเป็นรูตาร์รูเจาะรูตาร์ counterbore countersink หรือเป็นแบบ taper อันนี้แล้วแต่นะครับ ผมเลือกไปที่ตัวนี้ รูเจาะนะครับ จากนั้นนะครับเป็นแบบ drill size นะครับ ขนาดเท่าไหร่ก็ ยี่สิบ แล้วก็ไปที่ ยี่สิบ เลย เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ เอาเมาส์นะครับเลื่อนมานะครับ แตะที่ขอบนะครับเลื่อนมาเฉยๆนะ อย่าคลิกนะครับ เลื่อนมาที่ขอบนะครับเขาจะโชว์ตัวนี้ขึ้นมา center เราคลิกวางเลยนะครับฝั่งอีกตรงข้ามเหมือนกันนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ ให้มาขึ้นสัญลักษณ์นี้ จากนั้นคลิกวางเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเราอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ automatic นี่เขามาเลือกจากตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นเขาก็จะถามว่าตัดการตัดตัดเป็นแบบไหนนะครับ รูปแบบการตัด เราเลือกเป็นแบบ through all นะครับ through all จากนั้นนะครับก็คลิกลงนะครับที่จากทิศทางที่เราจะตัดนะครับ ก็ลงมาข้างล่างนะครับ กด finish นะครับ แล้วก็คลิกต่อเลยนะครับ คลิกต่อเลย ก็กด ยี่สิบ คลิกต่อเนื่องได้เลยนะครับ อันนี้ต้องการเท่าไหร่นะครับก็เลือกเอา นะครับ เลือกเอาอันนี้ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ กดโอเค นะครับนี่เรามาเปลี่ยนตรงนี้ได้กดโอเค นะครับ จากนั้นก็กด finish เลย อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับโปรแกรมก็จะทำให้หมด กด cancel นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือจะเป็นเรื่องของ view zoom in zoom out นะครับ จะเป็น view right นะครับ หรือจะดูแบบ ไอ เอส โอ คลิกตรงนี้นะครับ หรือนะครับ ถ้ามันหายไปเนี่ยซูมไปไปซูมมาแล้วหายนะครับ ก็ สามารถจะคลิกจากตรงนี้ก็ได้นะครับ fit ตรงนี้เลยนะครับ หรือนะครับหายเหมือนเดิมนะครับ กดตรงนี้ครับ home อ่าตัวนี้ไหม ตัวตัว home เนี่ยตัวนี้ครับ เหมือนเดิม fit กด fit ครับพอดีเข้าใจว่าตัวมันเป็นการฟิตนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ ก็ เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ การใช้งานเบื้องต้นของตัวซอฟต์แวร์นะครับ เราก็ทำการเซฟนะครับเซฟ เซฟไว้ที่ไหนอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เรา นะครับ เราก็ เลือกเลยนะครับ จะเซฟเป็นไฟล์อะไร นะครับเซฟเป็นไฟล์อะไร นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทยอย แนะนำการใช้งาน ซอฟต์แวร์อื่นๆนะครับด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเขียนตัวแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นตัว ซอฟต์แวร์ตัวอื่นๆนะครับของตัว ที่เขียนแบบ สาม ดี เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ